ระหว่างถังน้ำกับฉีดน้ำอะไรสะอาดกว่ากัน
ถังน้ำเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ฉีดน้ำ พี่ว่าไงนะโอ้โห
ถังน้ำดิวะ
ฉีดน้ำดีกว่าฉีดน้ำเร็วแรงทะลุมิติเฮ้ยไม่ทะลุมิติฝุ่นออกเกลี้ยงฉีดน้ำเดี๋ยวไปดูกันเลยไหม
แต่ที่จริงถ้าไปดูใกล้ๆมันยังเหลืออยู่เฮ้ย ถังน้ำเว้ย
ฉีดน้ำเว้ย
ถังน้ำดิเว้ย
ฉีดน้ำ
มาเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ไอ้หนุ่มเอ้ย เดี๋ยวรู้กันไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวรู้เลยพี่ชาย
ได้ดิ
นี่เดี๋ยวเจอกันแน่เดินฝั่งผมอ่ะบอกไว้เลยนะครับว่าง่ายมากถ้าจะฉีดอ่ะนี่กดแค่ปุ่มฉีดน้ำปุ๊บโอ้โหถังน้ำกว่าจะเสร็จนี่
โอ้โหโคตรนานไอ้หนุ่ม
นานอะไรดูนี่แถมน้ำแรงๆด้วยนี่ ปรับได้ด้วยนี่
โอ้โหสิบวิแล้วเนี่ย
เออเวอร์เวอร์เวอร์
ดูนี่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 
อะไรเนี่ยโอ้โห
นี่ไงเยี่ยม
เอาอะไรมาเหยียบก่อนดูดิโอ้โห
มาอันนี้ฝั่งคุณหรือเปล่า
ฝั่งอะไรคงไม่เลยขนาดนั้นหรอกโอ้โห ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าใครมันดีกว่ากัน เป็นไงล่ะครับไม่ว่าจะเป็นถังน้ำหรือว่าสายฉีดน้ำนะครับก็สามารถมาล้างได้ที่ Catcarwash เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทก็ยังสามารถมาล้างรถได้ที่นี่แล้ว